สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง
ใส่น้ำมัน
มาลูกมา
เอาเป็นยังสิบ่ได้เอา
กินข้าวอยู่เที่ยงหน้าของท่าแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ทำมันนี่กูย่อบ่ได้กูย่อบ่แขนเจ็บแขนเกมหนา
ใช่ไหม
นะ
จักโลแล้วบ่
จะแม่นมุมเนาะสิละก็บ่ละปากก็โอ้
ได้จักโลแล้ว
เอาเอามากินนะ นั่งลงนั่งลง
มามามาขึ้นมาอลิก
ตุญ่าปลาลูกก่อนเอาตุญ่าปลาลูกเอาตุญ่าปลาลูกสิ
เออใช่ทำไหม
เด้จะบายมันอันนี้
สบายดีอีกรอบเนาะพี่น้อง
ว่าแม่ล้างหน้าให้ลูก
ป้าพี่น้อง
ขึ้นนั่งพี่เฮ้ย
นั่งใส่ก็นั่งโลด
ไปดีพี่น้อง
เดี๋ยว FC สิถามน้องเอิญ
เอาหาม
อะอย่าเฮ็ดนะอย่าเฮ็ดนั่นนั่นติละลูก มานั่งแล้วมานั่งกันแม่
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้อง แนมหาสิสบายดีกันน้องแฟนบางจ่อไปแหละ
เบิ่ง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 สิปิ้งตำ
เอาติบเขาไป
หำ
เดินขึ้นมาบุกิน
ก็บ่กินเขาว
อ๋อ
สบายดีป้าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อนี้กินอยู่เที่ยงหน้าของท่าแม่ เป็นอะไรแม่
จางอีเจ้เอ้ยตำน่ะ
เจ๊เกาเหลาเด้อ
ว่าเขาลายตึกดีเลยเนอะ
อืม
ป้า
เย่ของแม่ลูก
เนี่ย จู
เย่ของแม่ได้ละ
จ้า
ครับไม่ให้ตกแล้วล่ะ
อืมพี่ไปเอา
โอ้ย
โดย กินข้าวลูกหลานกินข้าว
อืม เป็นกล้องหนาเนาะพี่น้องถูนลูกชายก็พ่อลูกชายโอ้ยหุ่นเด้มาแม่สิเอาอันให้กินนี่ นี่ เอา เอาโลดเป็นไม้โลดพอดีเอานะ
อ่าจางเพชร
อืม
ปลาแดกคือไปเอาปลาแดกมาใส่ไป
อืมพยายามมัน
จะไม่ซาดประหยัดประเดกอีเจ้
บ่
อีกะลอ
บ่จางเลยกินได้ทำเนี่ย
มีขาวเนี่ยมีสไลด์
ยังก็เอาได้เหลือปั้นต้องง่ายบ่กินอืม
อืม อืม ลูกชายก็พ่อลูกชายพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกินแบะอืมเมื่อกี้ก็น้ำจิ้มไปแกะมา
ป้าเอ้ยเธอนานะใส่ปลาแดกที่นัวๆกูนี่นะเด้อ
เนี่ย
อืม
แกงโจมลงให้เบิ่งแก่พู
แก
จกลงแม่
แกแม่ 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 แกต้นเออแกต้นกับแกต้น
อยู่ช่องก็มีเห็นเดือนหนึ่งมันเป็นข้าวเย็น
กินลูกหลานกินนั่งลง
อื
เออ
ม
อย่า
ห้ามห้ามว่ามาท
แม่หายได้แม่หายได้
ำแม่
มานั่งมานั่งมานั่งให้แล้วแม่หายนะ
ต้องไปเบิ่งอีแก่หัวไหมมาอาจจมลงมั้ย
จะแม่ลมเตียงอย่าลงไปอีกกระโหลกสิญาติ
มันบ่กินฉันนะ
อืมอืมอืมเอาลูกอ่ะ
คือบุปอนให้เขานะ
กินบ่ข้าวเอาบ่ข้าวแม่ก่อน
เจ็บซุป กินสิ
มอนจับบวงอะ
อ่ะ
จับไปเรื่อยๆ
ชิมบ่
กิน
พอดี
เจ็บซุปอะไร
แซ่บบ่ฮะ
ว่าจะไปตลาดว่านี่พอมึงสั่งให้ซื้อจุมาสองตัว
ทานไหม
มาได้ไปจ่อยของแทนตัวง่วงมาให้ได้สองตัวตัวละร้อย
มาเบียด
ลงมาอืมอืม
ร้านพร้านขี้ดื้อนะพี่น้องจอมยุ่ง
นั่นนะแม่วี่ห้องอีกเลยนะแม่วี่
คือบ่กินสอง
ได้ลูกชามโตแม่นั่น
ฮะอันนี้คือมันแท้เฮาอะอิหยังคือได้หาโต๊ะเฮาอะ
มันก็ได้แต่สี่มื้อ
โตโตเลยซ้ำก็ได้เลยเอิ้นแบบนะ
อืม
ตัวมานเนาะแม่หันตัว
อืม
บักกูเลี้ยงแบะแม่บางใหญ่บ่เห็นได้สามมีแต่สอง
ที่สาม
ฮะ
สามนั่นเนี่ยตัวที่สามน่ะซื้อนมให้กิน
มันมีมันมีนมสองสาวบ่
อืมเอามานมชองเต่าแบะนะสู้อยู่กันสองคนสู้กินข้าวกันมันก็มาตึกในปลาในพาย
อย่าให้มันอย่าให้มันเชื่องเชื่อง
เมื่อนี้แหละเอาสึกรอจะตึกป่า
หักตึกเธอหนึ่งแล้ว
บ่แม่ปลายังปลาเลี้ยงบ่
ช่องเถื่อ
ปล่อยอยู่บ่
พายหลุ่มผู้ปลาตัวนี้นะปล่อยปลาช่องทงมีแต่พอบักแท่นมาตึกอยู่เลยเลยๆ
ไผ่ลมยังมีอยู่บ่
อืม
อ่ะแม่เจ้าบอกกินสิแม่
ดึกงุม
ตึกงมนะปลาดุก
ดุกปลาดุกปลาคอ
ปลาดุกน้อยซ้ำนี่
น้ำอยากกินน้ำมาลูกหืมเอ่ะ
ชื่อมาแต่เจ๊ห่านเกาเหลาพี่น้องเอ้ยป้าเกาเหลา
แซ่บขนาดจำน้ำมัน
โอ้
หายแน่หายแน่เขาสมองนะ
ค่ะให้ร้านแน่
หมอเพิ่น
ยิ้มเลย
หมอเพิ่นยกให้ก็เทอย่างเดียวนะ
อืม
มาทำจากได้ยังครับ
ค่ะมัน
ซีนเอาซีนมาให้แน่
นี่ เอาขามเนี้ยฮะจำยัง เออจำรถ
จักมันมากับไผคืน
อ๋อ
โอ้โหมาเสียดใส่เฮาอีกโอ้
มาแม่
อาโก้ห้อยกูอาวุธมาสองคน
ก็ไม่ตัดให้แล้ว
ชอบทางจันทร์มึงตัดได้ย่างเจียดคนนั้นย่างปลา
มาห้ามจำมาลูกเอ่ะเอาเอาส่งอหย่างส่ง
ปานปานในห่วยนะบ่
อืม
แทงเอาบ่
อืม
ในในหัวทางเมื่อหน้ากูนะแทงหัวนะปลาหลายหลาย
อืมบัดอันจับน้ำจิ้มมันแซ่บ
อันน่ะ
เอามากินกับน้ำจิ้ม
เป็นตากุ้งสิหลายแต่กูว่าสอนนะข้างน้ำใสใส
คือบสอน คือบสอน
ไปยังลูกไปยัง
มีไผมาสอนน้ำข่อย
อีกกระลอกลายแล้วนะนะนะ
บ่ได้มีไผมาน้ำข่อย
เอาเอาเอา
เอานอบเอานอบแล้วไปเฮ็ดงานได้จักมื้อ
เอา
สามสี่มื้อแล้วบ่
อีกกระลอกลายแล้วอะ
เอานกเอาบ่มีรถลงมา
อะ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 
เพราะงั้นเจ้าขึ้นไปเจ้าแล้ว
เอาไหม
จ่ายเงินเขายังนี่นี่นะ
ค่าบัตรบ่
ไม่ได้เอาซื้อบานานอะ
เออ เดี๋ยวนี้มันคือมาแต่งใช่บ่อีโง่
อ๋อมันเป็นผู้สาว
ผัวผัวมันดิจ้ะ
แกแกแกต้น
นั่นแหละป้าก็แล้วกับผัว
แกต้น แกต้น
อืม
ฉันก็เอาสิบห้าพันแล้วเนาะ
โอ้ยเขาอีกอ๋อสิไปเอาอำได้สวนมัน
โอ้ย
เป็นแฟนลูกโอ้ย
อีกกระลอก อีกกระลอก
ฉันพอแล้ว
ลอก ลอกไหลมัน เออเออ
เขากินปีหมอปีใหม่อยู่เฮือนเฮากับเพื่อน
ปลาเขาเข้าราวนะบ้านอันอิหยังก็บ้านนายุ่งฉันบอกก็จะว่านะไปอันบ้านปังมือนะจูดนะบุ้ยก็จะว่าจะมาซ่าเขาจูดว่าซะ
ทำระเบิด
ห้าจนตื่นบักเตอร์จงใช้บักเตอร์ซื้อมาจูดมานั้นบังใหญ่ๆอันตั้งอันตั้มตั้มนะ
พูดพูดเขาจูดอะไรว่าซะเอาอีลอกไหลละเอาเอาเอา
อืมแม่บอกแค่กินพักผู้เดียว
อีลอกไหลละเอาเอา
กินนะ
เอ้าเอ้า
เขาเนื้อมันเห็นไปกิน
น้ำโอ้กินน้ำอยู่เลย
นะเฮ้ยขายตุกนะหายรถนะ
มายกเลยอุ้ยผมเบิด
อืม
ปลากระตู พอป่ะ
เมื่อไรไปแหวเบิ่งนมหานปลาแหลนี่
มี
เราเอินบอก
ตะเอิญบอก
อืมเราบอกเอาเราหาบาทเรา
มาก็เอามา
มา มาจุก่อนมันซ้ำเบิด
เอามาเลยเด้อเราอะ
หาใครก็แม่
อันอีบุ้ง
ให้มันแรงขับไปเบิ่งแต่ของมันเจอกัน
เกิดในสูงก็ต้องสาเกิดคือคือ
แล้วเอาของมาใช่ไหม
เป็นมงคลในต้นคืออีบุ้งมันมันไปซะกินข้าวข้าวผิว
อืมจะมันแซ่บแบบสุดท้ายพี่น้องเลยเกี่ยงตับ
เออนี่มันผงไปหามึงเลยทีนี้
ไปกินคำเดียว
อืม
กินอันหมูยอ
สมสมสาม
เพิ่นซื้อได้ยินว่าเอิ้นบ่กิน
อืม
อืม
โอ้ยกระพังบัดชุดท้ายว่ามึงก็ได้
ลาหน่อยก่อนพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามส่องน้องแทนหน่อยเด้อจ้า
มีหยังอีเอิ้นบ่กินน่ะบ่